เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด่วนเกาหลีกราบขอบคุณไทยประเด็นโมเมธนัชชา โค้ชคิมจงมินสุดสำคัญ ตู้เย็นไม่มาซีเกมไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ข่าวร้อนแรงที่สุดในวงการวอลเลย์บอลเอเชียตอนนี้ ไม่มีอะไรจะพูดถึงได้เท่ากับกระแสของทีมชาติเกาหลีใต้ ที่ออกมาขอบคุณทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ หลังเกิดประเด็นใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับโมเมธนัชชาสุขสด ดาวรุ่งตัวเก่งของไทยที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการตัดสินใจของโค้ชคิม จงมินและทีมเกาหลีใต้ก่อนศึกซีเกมที่จะถึงนี้ พร้อมกับข่าวลือหนาหูว่า ตู้เย็นพิมพิชยาก๊กรัม จะไม่ร่วมทัพไทยชุดซีเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนในหมู่แฟนวอลเลย์บอลทั่วทั้งเอเชีย เรื่องนี้เริ่มต้นจากแมตช์กระชับมิตรที่ทีมชาติเกาหลีใต้ลงสนามเจอกับทีมชาติไทยในช่วงปลายฤดูกาลก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลทั้งสองประเทศต่างจับตามอง เพราะเป็นการพบกันระหว่างสองทีมที่มีสไตล์การเล่นแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ไทยเน้นความเร็วความแม่นยำและเทคนิคเฉียบคมส่วนเกาหลีใต้เป็นทีมที่เน้นพลังและความเข้มแข็งทางร่างกายแต่สิ่งที่ทำให้เกมนั้นกลายเป็นไวรัลไม่ใช่ผลการแข่งขัน หากแต่เป็นจิตวิญญาณ และน้ำใจนักกีฬาที่ทีมไทยโดยเฉพาะโมเมธนัชชาแสดงให้เห็นในสนาม โมเมในเกมนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งในเกมรุกและเกมรับแม้จะยังอายุน้อยแต่กลับสามารถแบกรับแรงกดดันและทำแต้มสำคัญในช่วงเวลาที่ทีมต้องการได้อย่างนิ่งสงบ ความมุ่งมั่นของเธอสะกดสายตาโค้ชคิมจงมินจนเจ้าตัวต้องเอ่ยปากหลังเกมว่า เด็กคนนี้คืออนาคตของวอลเลย์บอลเอเชีย เธอมีทั้งทักษะและจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัย คำพูดนี้ไม่เพียงแต่เป็นคำชมหากแต่สะท้อนให้เห็นว่าทีมเกาหลีใต้เริ่มมองทีมไทยด้วยความเคารพอย่างลึกซึ้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมากลับกลายเป็นเรื่องที่ใครก็ไม่คาดคิด เมื่อสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีออกมาโพสต์ข้อความอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์และสื่อโซเชียลว่าขอขอบคุณทีมชาติไทยที่แสดงให้เราเห็นถึงมาตรฐานใหม่ของวอลเลย์บอลเอเชีย โดยเฉพาะการพัฒนาเยาวชนไทยที่ก้าวกระโดดอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาซึ่งโมเมธนัชชากลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนั้น โค้ชคิมจงมินยังกล่าวในสัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าเราต้องเรียนรู้จากไทยไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแต่รวมถึงระบบฝึกซ้อมการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งและการปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อทีมชาติคำพูดนี้ทำให้แฟนบอลเกาหลีจำนวนมากออกมาคอมเมนต์ในเชิงชื่นชมทีมไทย หลายคนถึงกับใช้คำว่าเรากราบขอบคุณไทยที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลเกาหลีได้รับแรงบันดาลใจใหม่ ขณะเดียวกันฝั่งแฟนไทยเองก็พูดถึงคำกล่าวนี้อย่างกว้างขวาง หลายคนรู้สึกภูมิใจที่เห็นประเทศเพื่อนบ้านมองเห็นศักยภาพของนักกีฬาไทยอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในยุคที่ทีมสาวไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนผ่านจากรุ่นพี่สู่รุ่นใหม่ การได้รับคำชื่นชมจากโค้ชคิมและแฟนเกาหลีถือเป็นสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังเดินมาถูกทาง อย่างไรก็ตามจุดที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งทวีความร้อนแรงมากขึ้นก็คือข่าวที่ ตู้เย็นพิมพิชยาก๊กรัมย์ จะไม่ร่วมทีมชุดซีเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภารกิจสโมสรและการรักษาสภาพร่างกายหลังฤดูกาลที่ยาวนาน ข่าวนี้สร้างเสียงฮือฮาในหมู่แฟนวอลเลย์บอล เพราะพิมพิชยาคือหัวเสาทีมชาติที่ถือเป็นเสาหลักของทีมมาตลอด แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายคนกลับมองว่านี่อาจเป็นโอกาสทองของโมเมธนัชชา และรุ่นใหม่ๆที่จะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่บนเวทีใหญ่ แหล่งข่าววงในเผยว่าสมาคมวอลเลย์บอลไทยและทีมสตาฟได้มีการพูดคุยกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับรายชื่อผู้เล่นซีเกม โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเห็นตรงกันว่าการให้โอกาสนักกีฬารุ่นใหม่ถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสร้างทีมในระยะยาว เพราะตารางแข่งขันของทีมชาติปีนี้หนักมาก ทั้งเนชั่น ลีกชิงแชมป์เอเชียและคัดโอลิมปิกซึ่งการบริหารพลังนักกีฬาเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องรักษาสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งของทีมและการพัฒนาคนรุ่นใหม่ แหล่งข่าวกล่าว ด้านแฟนคลับจำนวนมากก็ออกมาสนับสนุนการตัดสินใจนี้ โดยมองว่าหากไม่มีพิมพิชยาในทีมซีเกมจริง ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเพราะไทยยังมีดาวรุ่งฝีมือดีหลายคนที่พร้อมสู้ ทั้งโมเมธนัชชา เอิร์ธพัชรากร แนนทัดดาว ออมมัทนาและอีกหลายคนที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการแข่งขันลีกภายในประเทศและรายการระดับนานาชาติที่ผ่านมา สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป สื่อเกาหลีหลายสำนักนำไปเสนอข่าวต่อเนื่อง โดยชี้ให้เห็นว่าการที่ไทยยังคงรักษาความแข็งแกร่งได้แม้ขาดผู้เล่นตัวหลัก แสดงให้เห็นถึงระบบพัฒนาเยาวชนที่แข็งแรงมาก ซึ่งต่างจากเกาหลีใต้ที่ในช่วงหลังประสบปัญหาการขาดแคลนนักกีฬารุ่นใหม่คุณภาพสูง หลังจากยุคทองของคิมยอนคยองสิ้นสุดลง คิมจงมินยังกล่าวเสริมว่า เราเคยคิดว่าทีมไทยจะตกลงหลังจากรุ่นที่เลิกเล่น แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขายิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะระบบของเขาไม่พึ่งแค่ซูเปอร์สตาร์ แต่เน้นการสร้างทีมทั้งระบบไทยคือแบบอย่างของความยั่งยืน คำพูดนี้ทำให้สื่อเกาหลีพาดหัวข่าวว่า เกาหลีกราบไทย เพื่อสื่อถึงความเคารพและการยอมรับในระดับสูงสุด นอกจากนั้นยังมีรายงานว่าโค้ชคิมได้ติดต่อกับสมาคมวอลเลย์บอลไทย เพื่อขออนุญาตส่งนักเรียนโค้ชชาวเกาหลีมาดูงานที่ศูนย์ฝึกไทยในปีหน้า ซึ่งถือเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศครั้งสำคัญในวงการวอลเลย์บอลเอเชีย อีกหนึ่งประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงคือความสัมพันธ์ระหว่างโมเม ธนัชชาและโค้ชคิมจงมินที่ดูเหมือนจะมีความเคารพซึ่งกันแอละกันอย่างมาก ในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดหลังจบการแข่งขันโค้ชคิมเดินเข้าไปจับมือและกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจ พร้อมมอบเข็มกลัดทีมชาติเกาหลีให้เป็นที่ระลึก ภาพนั้นกลายเป็นไวรัลในโซเชียลทันที โดยแฟนบอลทั้งไทยและเกาหลีต่างแชร์กันเป็นหมื่นครั้งในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในด้านของพิมพิชยาแม้เจ้าตัวจะไม่ได้ร่วมทีมซีเกม แต่ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า ขอให้ทีมชาติไทยโชคดีในซีเกม ฉันเชื่อในเพื่อนทุกคนและเชื่อว่าเราจะนำเหรียญทองกลับบ้านได้อีกครั้ง ข้อความนี้เรียกเสียงปรบมือจากแฟนคลับทั่วประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของเธอ กระแสในโลกออนไลน์ยังคงร้อนแรงไม่หยุด มีแฟนบอลหลายประเทศร่วมแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะในทวิตเตอร์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย เอ วี ซี ที่โพสต์ภาพโมเมธนัชชาในเกมกับเกาหลีใต้พร้อมแคปชั่นว่า The future is here หรืออนาคตมาถึงแล้ว ยิ่งทำให้ชื่อของเธอถูกพูดถึงไปทั่วโลก แฟนบอลญี่ปุ่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม บางคนถึงกับบอกว่าไทยกำลังสร้างยุคใหม่ที่ไม่มีใครหยุดได้ ด้านนักวิเคราะห์กีฬาหลายคนในเกาหลีให้ความเห็นตรงกันว่า ปัจจัยที่ทำให้เกาหลีต้องขอบคุณไทยก็เพราะไทยได้กลายเป็นแรงกระตุ้นให้ทีมชาติเกาหลีต้องกลับมาทบทวนแนวทางการพัฒนาอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เราพยายามสร้างนักกีฬาที่แข็งแกร่งทางกาย แต่ไทยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่สำคัญกว่าคือความเข้าใจในเกมและความกลมเกลียวของทีม หนึ่งในนักวิเคราะห์กล่าวในรายการโทรทัศน์ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญวอลเลย์บอลของไทยมองว่า นี่คือช่วงเวลาทองของทีมชาติไทยรุ่นใหม่ เพราะไม่เพียงแต่ได้คำชื่นชมจากประเทศคู่แข่ง หากแต่ยังเป็นช่วงที่ความมั่นใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในทีมกำลังพุ่งสูงสุด การได้รับการยอมรับจากโค้ชระดับเอเชียอย่างคิม จงมินยิ่งเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมหนักขึ้นกว่าเดิม กระแสเกาหลีกราบไทยยังส่งผลทางบวกในเชิงภาพลักษณ์ของประเทศ เพราะทำให้โลกเห็นว่าไทยไม่เพียงเป็นชาติที่มีพรสวรรค์ แต่ยังมีระบบกีฬาอาชีพที่แข็งแกร่งและเป็นแบบอย่างได้จริง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทีมสาวไทยสามารถยืนระยะในระดับโลกได้ต่อเนื่องหลายปี ขณะที่หลายประเทศในเอเชียเริ่มประสบปัญหาการเปลี่ยนผ่านรุ่น ในตอนท้ายของเรื่องนี้คำว่า กราบขอบคุณไทย ไม่ได้เป็นเพียงคำพูดที่สวยหรู แต่สะท้อนถึงความจริงที่ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งทวีป ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรืออินโดนีเซียต่างยอมรับว่าไทยคือแบบอย่างขององค์การพัฒนาอย่างมีระบบและหัวใจแห่งความเป็นนักสู้ และเมื่อซีเกมมาถึงแม้จะไม่มีตู้เย็นในสนามแต่ความหวังและความศรัทธาของคนไทยทั้งประเทศยังคงแน่นแฟ้นเช่นเดิม เพราะพวกเขารู้ดีว่า พลังคนรุ่นใหม่ อย่างโมเม ธนัชชากำลังพร้อมจะเขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวอลเลย์บอลไทยอีกครั้ง สุดท้ายนี้เรื่องราวของเกาหลีที่ออกมาขอบคุณไทยจึงไม่ใช่เพียงข่าวกีฬาทั่วไป แต่เป็นหลักฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างสองชาติที่รักในวอลเลย์บอล เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและการเรียนรู้ร่วมกันในเส้นทางของกีฬาโลก และไม่ว่าจะในสนามหรือในใจแฟนบอล ทีมไทยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าความมุ่งมั่น ความสามัคคีและหัวใจนักสู้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะใดๆทั้งสิ้น